ล็อก skin นี่แค่ 50 เลยนะ
แบบเหนือชั้นคืออะไรวะเยอะ บะหมี่อะไรแบบเหนือชั้น
อืม
เหนือชั้นนะ ไอ ไอที่มันเอาไปซื้อ skin ของไปคาร์นี้
ไอ้สามเหลี่ยมนะ
ใช่ มันซื้อได้เนี่ย skin แบบ skin ตัวละคร แต่ละ season เนี้ยหรือ skin ปืนนี่ก็ได้ ไม่ต้องเอาเสียเงินเป็นพันไปซื้อ <laughs>
พอพูดเสียงมันเป็นพันไปซื้อกูจะร้องไห้
อืม
เป็นพันจริงเลยนะพี่ skin คอร์ไลฮาร์ดเอาดูเป็นพัน
เราเงินสะสมเราไปซื้อไม่ได้
อะไปก่อนไป
ไอ้เงินสะสมที่เราสะสมไว้ไม่ได้มันคน
What does kimchi taste like?
ละเงินป่ะ
มัน
Salty and spicy and
ตอนแรกถ้ามันมา มัน จะใช้เงินนะ
garlicky. <sighs> It's yummy fried too.
แต่ พอหลังจากนั้นก็ ซื้อด้วย
Fried.
ไอ้
Interesting.
พิซึม
สามเหลี่ยมอะ
ก็ได้
Now I'm hungry.
เสียงเหี้ยอะไรวะอ๋อ
อ๋อ
กูนึกว่าเสียงอะไร
อ๋อ เอาเย็ดเอาเย็ด
เนี่ยไอ้ skin ชมพูเนี่ย แม่งหายากมากๆพอเวลากูใช้ปั๊บมันจะมีคนเข้ามาอย่างนี้เลยรำคาญ
ตัวเลทนะจ๊ะ
ฮิวอยู่
เลทแตกก็จ้ะ
อีเวมค้างอยู่
ไปซักขวามีคนมาระวังด้วย
ระวังแล้วกูกองไม่อยู่
แตกสิครับป้อมอ่ะกูไม่ให้ตั้งหรอก
ข้างหลังข้างหลัง
อ่ะฮะ
ไม่กี่จีเราตายอ่ะ
ได้ได้
เหลือคนเดียวนะเหลือคนเดียวนะ โอ้ยที่นี่จะวิ่งตรง เมื่อกี้พรุ่งนี้กูพุบช่วยนี่มาไอ้มวยล่า
ตายแล้วตัวนึง โอ้ยจะตายแล้วนะ support มันตายแล้ว โอเคเอาคนเดียวเอาคนเดียวลุมเลย มันทุ่มไปที่กูหมดแล้ว โอ้มันเส้นคอโอ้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 
โอ้ยกูบินไม่ได้เลยกูบินขึ้นมาไม่ได้
ตายตาย
They stole the robot from us. Get it
กำลังไปกำลังไป
พี่เอาจริงดิ
Heroes never die.
เฮ้ย
เอาไงอ่ะมึงคิดว่าเอาไงอ่ะ
ยิงแทงมันจะตายแล้วนั่นแหละ ไหนอ่ะมีอีกไหมมีอีกไหมเอามา
เฮ้ย
มึงว่าไหวป่ะเจอ
อะไร <laughs> ผมดูว่าจะ
เมื่อกี้เห็นบัชชั่นอยู่ไหนวะ
ไม่ได้
ไปครับมาให้กลางป้อมขอร้อง ดันไปดันไปดันไปเลยดันไปเลย ดันไปดันไป กูดันหน้าบ้านอยู่
กลับดีๆนะ
นี่ไงล่ะ ดันไปเลยดันยาวๆ ตาย
มีคนดันอยู่มีคนดันอยู่
ไว้ล่าเงา
ตายเห็นไหมล่ะ
มีคนดัน
เฮ้ยที่บ้านไอ้ที่รถ
ตายตายหมดแล้วดันเลย
เกมอยากกลับก่อนแค่อยากกอดก่อนซับอยากกลับก่อนซับอยากกลับก่อนซับไอ้ที่นี่พูดไม่รู้เรื่อง
อ้าวไอเจมันร้องมันว่ามันจะตายก็เลยมาช่วย
มึงต้องฟังคนอื่นไม่ใช่เอาแต่ความคิดตัวเองที่เป็นซับโมกันทั้งหมด
นี่กูมาเลยไหมเนี่ย
โอ้พี่ดีนะมีกู
กูมาโคตรไวอ่ะ
เดี๋ยวดูกูจะดูว่ามึงจะตายไหม
เอื้อ
นั่นไงเห็นไหม
มาแล้วกูลงได้กูหลบแล้วปั๊บเห็นไหมแป๊บเดียว
จริงพี่แนวหน้า
เฮ้ยมาแล้วโซเจอร์
วิ่งไป ปิด
จะตายแล้วนิดเดียว
ยกอยู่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 
ที่รถที่รถ
ถอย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 หมดแล้วหมดแล้วของเราหมดแล้ว ทันไหม
Reset and regroup.
กำลังรีบไปกำลังรีบไปกำลังรีบไปถอยมาก่อน
ไอ้เหี้ยเอ๋ยไอ้เหี้ยนี่อยู่สักไกลเลย
สวย มาแล้วมาแล้วมาแล้วแทงมาแล้วแทงมาแล้ว บินกลับมาแล้วจ้า
เอาแต่มึงวิ่งหนี
เฮ้ยมันมาหากูด้วยมันหากูเลยมันจะเอากูได้
พี่วิ่งหนีกลับทำไม
มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
อ้าวเหี้ยแล้วงานเข้าเลย
ฆ่าเหรอฆ่าเหรอ
มันไม่เอาพี่หรอก
โอ้ยเปิดตีดีกว่าชิบหาย ไว้ตายว่ะไอ้ตีตายว่ะ
จริงเนี่ยก็3 นาทีแรกมาหากูหมดแล้วมันจะเหลือ
โอ้โห สองอันติสัตว์
มันแฟนมันจะแพ้แล้วมันต้องกดอยู่แล้ว
อ่ะไม่เป็นไรไปต่อ
ต้องกดงัดทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองกลับมา
เมื่อกี้อันตีกดไปเมอร์ซี่ก็หนีไม่พ้น
อ่ะไป
My ultimate is charging. Hiya.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำไมอ่ะทำอะไรวะน่ะ
จะหัวแตก
ป้อมแตกแล้ว
อุ้ยหัวแตก
มันใช้ที่ท่าที่อยู่อันติอยู่มันแรง แค่อันติไปแล้วสองอันวะ โมเดิร์นคอไปแล้ว แต่ก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปนำอยู่
เจอกูจะตาย เดี๋ยวกูจะตายเจอไอ้สัส
ผมไม่มี
อย่าบินอยู่กับที่กูบินตามหนีไม่ได้ถ้ามึงไม่บิน คือถ้ากูยังฮิวมึงอยู่กูจะไม่ตายเพราะว่ากูยังมีจะเอพีขึ้นเรื่อยๆมานี่สิโว้ย
มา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 แล้วมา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 แล้ว
ผมไม่เรียกผมแบบ
โอ้โหเออ
วิ ไม่ตายไว้
โอ้โหเหลือเยอะมากเลย
เออ
เนี่ยนะพี่เอ็มไม่ได้สนเราเลยนะ <laughs> เงยหน้าเงยหน้า
อ่ะ ยิงให้เท่านี้แหละ
ตายหมดแล้วพี่
อะไรเนี้ย
อ้าว นึกว่าฆ่าได้อีกต่างหาก
มันมีสองตัวมันฮิวตัวหนึ่งยิงตัวหนึ่งเจ้าอะไรไปฆ่า
ที่พี่ ก็นั่นน่ะสิก็งั้นอยู่กับทีมดีกว่า อ้าว
จะตายแล้วนิดเดียว ตาย
เพิ่งชุบไปเวลา
ได้เคย
5 วิ5 วิ5 วิ
จะตายแล้วนิดเดียวนั่นแหละมึงเป็นอะไรเหี้ยอะไรกันพวกมึงอะฮะฮะ อืม ไป อันตีเลยมาใต้มึงเหี้ยหนาดูเรื่อง
พี่ปรับไว้ปรับกราฟิกไว้โลก็ได้มันจะได้เห็น แดงๆอย่างเดียว
ระวังระวังระวังกลางบาเรียอยู่หลบไปก่อนมันจริงแรง อ้อมหลังดีกว่า อ้อมหลังดีกว่าเอาเลยนั่นแหละ แตก ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่ ตายมึงตาย ตัวแทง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 
เฮ้ย พี่เวน ที่รถที่รถที่รถทุกคนเลย
อะไรของมึงอะไรของมึง
สวยเลยได้ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้น
อย่าว่ะอันติยังไม่ได้ใช้เลยนะ
อะไร
ที่รถมีตัวหนึ่ง
อืม
ได้ตัวเดียว
เนี่ยกูปล่อยไม่ได้ไอ้แท้งเรามันหน้ามืดเห็นด้วยแหละเมื่อกี้
บอกให้ไปทางป้อมขอร้องไอ้สัส
จาก
นี่ไงเราเอาดิ
เหี้ยได้เขาจอนตัวเดียว
นี่ไงล่ะนี่ล่ะเขาจอตัวเดียวอะไรเบนดู
ระเบิดมึงไม่คุ้มเว้ย ยิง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 เออ
มาดิวะมาดิวะ เอาแค่เอาแค่ป้อมแค่ตั้งป้อมแค่เป็นไรมึงหนาเนี่ยฮะ แตกแล้วป้อมมึงอะ
ไอ้
แตกแตกให้หมด
ถึงยังอ่ะ
ถึงยังเนี่ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กันได้ขนาดนี้แล้ว อาราบาต้าอยู่ ตบกระบาล
Just getting started.
เฮ้ยแล้วเกมจะเป็นของใครอะถ้าไม่ใช่กูอะนำขนาดเนี้ย
ปรากฏว่าเป็นของผมเนี่ย
เห็นความต่าง ของโปรดีว่ากับดีว่าตาที่เราเคยเจอไหมเจมส์ ไอเจมส์
นั่น <laughs> ไม่ใช่ผมละ
บอกแล้ว damage พี่ทำ damage เอ้ยพี่ระเบิดทีละตัวเองเมื่อกี้
เฮ้ย
มันมีไอ้นี่อยู่ไงมันมีไอ้ ฟิวอมตะอยู่มันระเบิดไปด้วยก็เลยคิดว่าเป็นอย่างนั้น
ทำลายไม่ทัน
เวลาระเบิดสมมติดีว่าใช้
ทำลาย
ulti ตุ้มอ่ะไอฟิวไอ item ฟิวต่างมันจะระเบิดไปด้วยป่ะ
ระเบิดพี่
ใช่ มันระเบิดไปด้วยแต่ว่ามันจะกันคนได้คนหนึ่งเฮ้ยกันคนทั้งฝูงเลย
ใช่เหมือน เป็นตัวตายตัวแทนไอ้ป้องกันนั่น
นึกว่าไอฟิวเฮียเนี่ยมันจะไม่พังด้วย
นะ โอ้ไม่พังเลยเหี้ยไป
โอ้โหไม่พังนี่เรียบร้อย <chuckles>